สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็พามาเข้าสวน พามาเบิ่งผักในสวนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะพาเบิ่งผักในสวน หลังจากฝนตกเนาะค่ะนี่ หลังจากบรรยากาศฝนตกพี่น้องเบิ่งจากพื้นดินเปียกๆเนาะนี่ นี่ นี่ หลังจากฝนตกเนาะ นี่ ด้านนี้จะเป็นบักถั่วของหลาเนาะพี่น้องเนาะ บักถั่วนี่ค่ะ ถั่ว ถั่วหน่วยสีแหล่ๆไหมค่ะพี่น้องนี่เนาะ ของหลาก็สิปลูกใส่กระถางแบบนี้บ่ทันได้เอาฝุ่นมาใส่เป็นแบบนี้ค่ะ อาจจะปลูกแบบนี้เนาะ เรียงกัน อันนี้ต้นอวบต้นใหญ่พร้อมที่จะเลื่อยแล้วเนาะค่ะ หากก็บ่ได้เฮ็ดหยังยากเด้พี่น้องเบิ่งข้างหลานะ ข้างหลากับนี้สำนันละค่ะ เอากิ่งไผ่ เอาไม้ไผ่บ้านเฮาเนี่ยค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งฝนตกน้ำหง ฝนเพิ่งหยุดตกเนาะค่ะเนาะ เอาบรรยากาศยามแลงมาฝากเนาะจ้ะ ประมาณห้าโมงเนาะ ประมาณห้าโมง พี่น้องฝนตกน้ำหง ฝนตกแห้งค่ะ นี่ถั่วเนาะ ถั่วของหลาก็จะมีสอง สอง สี่ ห้า ห้ากระถางเนาะค่ะ นี่หลาพามาเบิ่งสวนทั้งนี้เนาะ มื้อนี้หลาบ่ได้เฮ็ดหยังดอก ฝนตกแห้งค่ะ ฝนตกแรงมาก ฝนตกแรงมาก พี่น้องเบิ่ง ผักไส้บ่ได้เก็บ มะระขี้นกบ่ได้เก็บเนาะค่ะนี่ หน่วย กินจนบ่อยากกินเนาะพี่น้อง กินหลายก็อิ่มแต่หนูบ่กิน พี่น้องสังเกตเบิ่ง นี่ต้นกล้วยเนาะค่ะ ต้นกล้วยหนูเอาฟางมาคลุมไว้ พอดีหนูเอาฟางมาคลุมไว้เมื่อวานเนาะค่ะ มื้อนี้ฝนตก เห็นบ่ค่ะ พอดีเลย ชุ่มฉ่ำ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากได้ใส่ลาบบ่ค่ะนี่ อันนี้ล่ะเอามาให้เบิ่งเนาะนี่ สะระแหน่ขึ้นเนี่ยค่ะพี่น้อง ขึ้น นี่ค่ะ งาม ใส่ลาบค่ะพี่น้อง อย่างงามเลย เบิ่งใบใหญ่บ่มีเพียบ่มีหยังเลยค่ะเนี่ย ขึ้นเองเนาะค่ะ ก็เอามาปลูกนั่นแหละ แต่ว่าเอามาปลูกแค่บ่เท่าใดเขาก็ขยายเนาะค่ะ ขยาย นี่ค่ะ หลังจากบรรยากาศฝนตกเนาะค่ะพี่น้องนี่ อันนี้ผักซีหลาก็ได้กินอยู่เด้นี่ ผักซีหน้าแล้งก็สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะนี่ เป็นแบบนี้ นี่พี่น้องเบิ่งหน่วยผักไซ ผักไซของหลาเนาะ ได้กินทั้งยอดทั้งหน่วยเนาะค่ะ เบิ่งฝนหยุดตกแห้งปานใดพี่น้องโหงเลย ฝนเพิ่งหยุดตกเนาะค่ะ นี่ พิกัดอำเภอบัวใหญ่ บ้านเสมาใหญ่เนาะค่ะ ผู้ใดอยู่แถวนี้ก็คงจะชุ่มฉ่ำกันทั่วหน้าเนาะ ฝนตกแรงแรงมากทั้งลม ลมก็แห้งพี่น้อง เวลาพาเข้าสวนมายางเบิง ถั่วพู ถั่วพูหลากระปลูกอยู่เนาะค่ะ หนูจะเอา พี่น้อง ต้นมะละกอเนาะเห็นบ่แตกยอด แตกยอดแตกตาที่ว่าหนูเด็ดยอดออกเนี่ยเห็นไหมคะเด็ดใบออกแตก ชำในถุงดำไว้ ก็คือว่า บักฮุงที่ว่ามันขึ้นเองนี่เนาะค่ะนี่รากก็จะช้ำในถุงดำแบบนี้เนาะชำรอให้รากเขารากฝอยเขาขยายเยอะเนาะ อันนี้เน่ารอให้รากฝอยเขาขยายเยอะ ก็ค่อยพ่อมาไปปลูกเนาะค่ะ นี่ผักอีตู ผักอีตูพี่น้องนี่ผักอีตู สวยแล้วงามแล้วเนาะใบใหญ่เนาะค่ะ มีอยู่มีกินบ่อึดบ่อยากค่ะหนูจะเน้นเป็นผักสวนครัวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือผักบุ้งเนาะ เดี๋ยวลาจะขยายพันธุ์ต่อไปเนาะค่ะนี่ ผักบุ้งผักบุ้งแก้วเนาะค่ะ สวนนากะฝั่งนี้ก็จะมีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ เขียวชอุ่มพุ่มสวัยเลยเขียว สบายใจมองเห็นสีเขียวแล้วก็สบายใจเนาะค่ะพี่น้อง เราสิพามาเบิ่งด้านนี้อีก นี่ค่ะพี่น้องอันนี้แฟงเนาะค่ะ แฟงบักแฟงไหมค่ะที่ว่า เขาใส่ต้มจืดแกง กินใส่อ้อมใส่หยังก็ได้เนาะพี่น้องเนาะหนูจะ เพาะใส่ถุงดำนี้ นี่ไว้ก่อนเนาะรอให้เขาโตเป็นสามสี่ใบหนูก็จะเอาไปลงหลุมหรือลงกระถางเนาะค่ะ ฝนตกชุ่มฉ่ำพี่น้องเบิ้ง ฟางกระเปียกชุ่มอุดมสมบูรณ์หนูถึงได้พูดว่า ปลูกผักไว้รอหน้าฝนมันก็เป็นแบบนี้เลยพี่น้องนี่กล้วยกระถอดยอดดีเนาะเนี่ยพระอาทิตย์ประมาณห้าโมงเนาะค่ะนี่ แสงแดดส่อง ตะเวนส่องแล้วค่ะนี่ ของหลา อันนี้เคี้ยวบักบวบเนาะพี่น้องเนาะ เคี้ยวบักบวบเนาะ มันกับมีพออยู่พอกินเดือจ้าพี่น้อง นี่คือ ถั่วพู เนาะ ถั่วพูอันนี้ค้างถั่วพูนี่ขึ้นแบบนี้เนาะลากะเอาบรรยากาศ ยามแลงในสวน บ้านนามาฝากเนาะในสวนบ้านๆเขานี่แหละค่ะนี่ พี่น้องเบิ้ง นี่ค่ะ โหระพากินเมื่อไหวนี่กับผักอีตูผักอีตู นี่ นี่ นี่เนาะค่ะ นี่ เป็นแบบนี้เนาะเขียว เขียวสดใสมาก เป็นตะกินเนาะค่ะพี่น้อง มีอยู่มีกินปลูกอาหารพื้นบ้านของเขาก่อนค่ะเน้นการกินก่อนเนาะ เน้นการกินมื้อนี้หล่าบ่มีความรู้อีหยังที่จะ มาให้ดูเนาะหนูยังไม่ให้ทำการปลูกเนาะฝนตกตั้งแต่เที่ยงไหมพี่น้อง เข้าบ้านค่ะบ่ได้อยู่สวนเนาะ อันนี้ถั่วพู ถั่วพูถั่วพูสีม่วงเก็บเมล็ดพันธุ์ได้ร้อยกว่าเมล็ดแล้วเนาะ เอาไว้เพาะปลูก ปีถัดไป นี่พี่น้องบรรยากาศยามแลงอันนี้คือสระน้ำน้ำก็เพิ่มขึ้นเยอะเนาะ น้ำก็เพิ่มขึ้นเยอะพี่น้องฝนตกแห้งค่ะนี่ บรรยากาศเย็นสบาย เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปลาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หลานในเด้อพี่น้องเด้อลาก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ที่เขามาคอมเมนต์อยู่ใส่กับเขามาคอมเมนต์หลานแน่นี่คือบรรยากาศตอนเย็นนะคะ